สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน อันนี้สาวดำพารวยก็จะมาทำสูตรนะคะ สูตร 3 ตัวค่ะ เพราะว่างวดเมื่อกี้นี้สาวดำทำนั้นเข้านะคะ เข้า805 นะคะ แต่ว่าในนั้นจะเป็น508 นะคะ วันนี้สาวดำก็เลยจะมาจับทำเป็นเลข 3 ตัวอีกในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2565 นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ซึ่งสาวดำจับตัวเลขที่ชื่นชอบมานะคะ แล้วก็ดูว่าจะเข้าหรือเปล่าในงวดนี้นะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือเลขเด่นนะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ เราจะตั้งเป็น 46 นะคะ อ้าว มีเลข 6 ตัวนะคะ ก็เป็น6 46 นะคะ 48 นะคะ แล้วก็46 48 แล้วก็มา 41 ค่ะ แล้วก็มา 47 นะคะ ก็มา 49 นะคะ ค่ะ แล้วก็มา 68 นะคะ มา 68 นะคะ ดูว่าจะเข้าหรือเปล่านะคะ พอเวลาตั้งใจทำนี่จะเข้าไหม 68 แล้วก็ 61 นะคะ 67 69 นะคะ 61 67 69 นะคะ นี่นะคะ มา 81 นะคะ ชอบก็พิจารณาดูนะคะ สาวดำเห็นว่ามันเมื่อกี้เนี่ยมันเข้านะคะ 81 87 แล้วก็ 89 นะคะ 8 9แล้วก็มา17 19 79นะคะ19นะคะ79ค่ะ แล้วก็มาตั้งตัวนี้เลยนะคะ นี้ก็คือ6 8 1 7 9นี่นะคะ ทีนี้เราก็จะไม่เอาสำหรับเลขเบิ้ลหรือเลขคู่เลขหามอะไรเนี่ยเราไม่เอานะคะเดี๋ยวสาวดำจะตัดออกเลยนะคะ จะตัดออกเลยนะคะ นี่ ก็จะเป็นวันที่16นะคะ นะคะ จะเขียนไว้ตรงนี้นะคะ ก็ลองดูนะคะท่านผู้ชมทีนี้เราก็มาตัดตัวที่มันเบิ้ลหรือมันหามออกเลยนะคะ ก็จะ4นะคะอันนี้หลัก4แล้วก็เอาขีด4ออกไปนะคะเราไม่เอานะคะถ้าเอามันจะเบิ้ลอันนี้6ก็คือ6เราตัดเฉพาะ6ออกไปนะคะ อันนี้8แล้วก็ตัด8ออกไปค่ะที่มี8เราไม่เอานะคะ อันนี้1นะคะ1 2 3 4นะคะอันนี้เป็น7เราก็ตัดออกไป2 3 4 5นะคะอันนี้9ก็ตัดออกไป9นะคะ2 3 4 5ทีนี้เราก็จะมาเอาเฉพาะ เราไม่เอาเบิ้ลไม่เอาหามนะคะท่านผู้ชมนะคะ อาจจะเป็น เราจะตั้ง 6ก่อนนะคะ6 4 8นะคะ6 4 8 6 4 1นะคะ มา6 4 1ก็จะมา6 4 7 6 4 9 619นะคะทีนี้เราก็มาตัดแล้วค่ะอันนี้นะคะ6 4 8 4 8 6 8 6 4นะคะแล้วก็มา6 4 1 4 1 6 1 6 4นะคะแล้วก็มา6 4 7 7 4 6 4 6 7นะคะแล้วก็มา6 4 9 6 4 9 9 4 6 4 9 6นะคะ แล้วก็มา6 1 9 6 1 9ไปแล้วนะ ทีนี้เราก็ตัวใหม่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น4 7 9นะคะ แล้ว4 8 1 4 1 9นะคะ ก็จะมา4 8 7นะคะ4 7 9นะคะ4 4 7 9 9 7 4 7 9 4นะคะแล้วก็มา4 8 1 1 8 4 1 8 4 8 1 4นะคะ4 1 9 4 1 9 9 1 4 1 9 4นะคะ แล้วก็มา4 4 7 8 7 8 4 8 7 4นะคะ แล้วก็เหลืออีกตัวนะคะก็จะเป็น4 4 7 1นะคะ4 7 1 7 1 4 1 7 4นะคะ ทีนี้ ก็จะมา6มาทีนี้ก็จะเป็น9นะคะ9 8 4 9 8 4 9 8 6 9 6 1นะคะ9 8 7นะคะ9 4 8 8 4 9 4 9 8นะคะ แล้วก็มา9 8 6 6 8อ้าวนี่มันเอาแล้วนี่6 8 9นี่ไง นี่689เอาซ้ำกัน เอาไม่ใช่นะ โอ้ไม่ได้ซ้ำเนาะ916 986ไปแล้วเนาะทีนี้ก็จะเป็น916 169 619 987 987 789 879นะคะ แล้วก็จะมี917นะคะ917 719 179นะคะ ทีนี้ก็มามี4 6จะเป็น7นะคะ7 7 6 8 7 6 8 7 6 1 7 6 8 8 6 7 6 7 8 7 6 1นะคะ7 6 1 1 6 7 6 7 1นะคะ7 6 9 7 6 9 9 6 7 6 7 9นะคะ ทีนี้ก็จะมี7 7 1 8 8 1 7 1 7 8นะคะ ก็มี918ไหมอ่ะ1 9 1 8 8 1 9 8 1 9 1 9 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9ค่ะทั้งหมดมี20หางนะคะสำหรับเลข3ตัว สูตร3ตัวนะคะ8 6 9นี่มีไหมนี่8 6 9อ๋อเนี่ย8 6 9 8ค่ะ ทั้งหมดมี20ตัวนะคะท่านผู้ชม ค่ะ ก็ลองดูนะคะ พิจารณาดูนะคะ FC ทุกท่านนะคะ ลองดูค่ะ เมื่อกี้นี่พอไม่ตั้งใจทำพอทำนั่นเอามันเข้าจริงๆอะท่านผู้ชม <laughs> นะคะ พอทำแล้วเข้า ก็เลยงงว่าเอา ค่ะ นะคะ นี่นะคะ ค่ะ นี่นะคะ ทำเสร็จนี่นะคะ FC ที่รักทุกท่าน ดูนะคะ สูตร3ตัวบนของสาวดำค่ะ พิจารณาดูนะคะ ท่าน แล้วเดี๋ยวสาวดำจะเขียนเลขเด่นก่อนนะคะ ว่าเด่นมีเด่นเลขอะไรนะคะ นะคะ ขอทุกท่านโชคดีนะคะ อันนี้เป็นสูตรของสาวดำค่ะ นะคะ เป็นสูตรของสาวดำนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ชอบก็จัดนะคะ ขัดก็ซื้อเลยค่ะ นะคะ ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ทำให้เป็นที่เรียบร้อยมี20หางนะคะ ท่านผู้ชม นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีค่ะ นี่เป็นสูตรสาวดำนะคะ เลขเด่นในงวดนี้มี 4 6 8 1 7 9ถูกใจหรือเปล่าลองนะคะเพราะเมื่อกี้สาวดำทำเข้า3ตัวค่ะ นะคะ พอเวลาทำไม่เอาลงช่องเนี่ยมันเข้าวันงวดนี้ก็เลยทำตั้งแต่เริ่มต้นเลย <laughs> นะคะ วันที่16นะคะ วันที่16 ธันวาคม2565สูตรสาวดำนะคะ เลขเด่นมี 4 6 8 1 7 9 20ตัวนะคะ เลข3ตัวนะคะ3ตัวบนนะคะ ขอทุกท่านโชคดีนะคะ